โอเค สวัสดีครับเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ท่านผู้มีความสนใจคณิตศาสตร์ทุกท่านนะครับ มาพบกับครูต้อมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะ สำหรับวันนี้เนี่ยครูต้อมมีโจทย์นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นขนานอยู่สไตล์หนึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งแนวหนึ่งสไตล์ที่ ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าโจทย์ประเภทนี้เนี่ยมันแก้ไข ปัญหาได้ยังไงเนี่ยมันจะง่ายกันเลยทีเดียวนะอ่ะ ลักษณะของโจทย์ประเภทนี้นะอ่ะลองอ่านโจทย์ข้อนี้ก่อน โจทย์ข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นแนวข้อสอบจากสวนกุหลาบรังสิตนะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวที่ชอบออกข้อสอบบ่อยมากนะ สไตล์นี้ลองดู โจทย์บอกว่าจากรูปกำหนดให้ เอ บี ขนานกับ D เส้นตรง เอ บี นะ ขนานกับเส้นตรง D ถามว่ามุม x เนี่ยมีค่าตรงกับข้อใดนะมุม x มีค่าตรงกับข้อใดถามหามุม x มุมนี้นะ แล้วก็โจทย์กำหนดว่าเส้นสองเส้นนี้นะขนานกันเส้นตรงนะ เอ บี ขนานกับเส้นตรง E สองเส้นนี้ขนานกัน ขนานกันเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของคุณสมบัติทั้งหมด สามข้อนะก็คือ หนึ่ง มุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สอง มุมแย้งจะต้องมีขนาดเท่ากัน สาม มุมภายในมุมภายนอกข้างเดียวกันจะต้องมีขนาดเท่ากัน มีแค่นี้เองเรื่องเส้นขนานนะคุณสมบัติมีแค่สามอย่างสามข้อเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองทบทวนกันดูอ่ะทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยครูจะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหาโจทย์ข้อนี้ ทีนี้โจทย์กำหนดว่าเส้นตรง เอ บี นะข้างบนกับข้างล่างเนี่ยสองเส้นเนี้ยข้างบนกับข้างล่างเนี่ย สองเส้นนี้ขนานกัน แก้ยังไงข้อนี้โจทย์ถามหามุม x กระบวนการแก้เนี่ยสำหรับ โจทย์สไตล์นี้นะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นสำนักอื่นๆสอนกันยังไงแต่ถ้าเป็นสไตล์ครู เด็กๆของครูครูจะสอนเหมือนกันหมดทุกคนอ่าต้องเรียกได้ว่าถ้าเป็นสำนักครู สำนักครูจะสอนว่า เวลาเจอโจทย์ประเภทนะเส้นตรงสองเส้นขนานกัน แล้วเนี่ยถ้าลากเส้นตรง ที่เชื่อมกับเส้นขนานเนี่ยไปหักมุมกันตรงนี้จุดจุดหนึ่ง ไปหักชนกันตรงนี้ที่จุด C เนี่ยมีการหักมุมมาชนกันนะ ที่จุด C มีการหักมุมมาชนกัน วิธีการแก้ให้ทำอย่างนี้ลูกอ่ะตั้งใจฟังดีๆวิธีการแก้โจทย์ประเภทนี้ นะมีเส้นขนานนะ วิ่งมาแล้วก็เส้นตรง สองเส้นวิ่งมาตัดกันหักมุมตรงนี้จุด C ให้เราลากเส้นขนานเพิ่มเข้าไปอีก เส้นนะ วิธีการแก้แก้โดย ลากเส้น ขนาน เพิ่มอีกหนึ่งเส้น ลากเพิ่มเลย เพิ่มอีก หนึ่งเส้น ลากเข้าไปให้มันขนานกับของเดิมเนี่ย ของเดิมมีข้างบนกับข้างล่าง เอ บี กับ เอ่อ ดี อี ขนานกันอยู่แล้วนะ ลากเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งเส้น ถามว่าลากเข้าไปตรงไหนครู ลากให้มันผ่านจุดที่มันมีการหักมุมตรงนี้ จุด C ครูจะเรียกว่ามันเป็นจุดที่มันมีการหักมุมนะ หักมุม ลากขนานเพิ่มเลย อ่ะ ลากเพิ่มอ่ะ เส้นนี้ก็จะได้เป็น เส้นที่ลากผ่านจุด C ให้มันขนานกับเส้นตรงที่มีอยู่แล้วนะ จะมีอยู่แล้วกี่เส้นไม่รู้แหละ แต่โดยปกติจะมีให้สองเส้น ลากไปปุ๊บแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า ให้หนูไล่จากล่างขึ้นบนจากบนลงล่าง แล้วแต่ว่าโจทย์ถามหาตรงไหน อ่า ลากเสร็จปุ๊บเนี่ย แบ่งเลยนะ โซนเนี้ยข้างบน โซนนี้ข้างล่าง แบ่งโซนเลยนะ แบ่งโซนคิดเลยนะ มีข้างบนกับข้างล่าง แล้วยังไงต่อ ครูไล่วิธีของครูนะ ครูพบว่า เฮ้ย เนี่ย มุมตรงนี้ สองมุมนี้เนี่ย นะ สังเกตดีๆนะ เป็นรูปตัว Z กลับด้านนะ มุมตรงนี้จะถูกเรียกว่ามุมแย้ง สองมุมนี้นะ ถูกเรียกว่ามุมแย้ง มุมแย้งของเส้นขนานทั้งสองเส้นจะต้องมีขนาดที่เท่ากัน นั่นแปลว่าถ้าไอ้ด้านล่างโจทย์กำหนดมาว่า เอ้ย ตรงนี้ สี่สิบ นะ แปลว่าไอ้ข้างบนตรงนี้แค่นี้นะ แค่นี้นะ เออ แค่นี้ นี่ก็ต้อง สี่สิบ ต้องป่ะ เออ แค่นี้ แค่ถึงเส้นสีดำเนี่ย สี่สิบ ด้วย แล้วถ้าเกิดถึงเส้นสีดำเนี่ย นั่นก็หมายความว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ มันก็ต้องเป็น ยี่สิบ องศา เพราะอะไร เพราะว่าโจทย์กำหนดดั้งเดิมมาว่าหมดเนี่ย หกสิบ หมดนี่ หกสิบ แปลว่าถ้าตรงนี้ สี่สิบ นะ ถึงแค่นี้ สี่สิบ ที่เหลือตรงนี้ต้องอีก ยี่สิบ รวมกันมันถึงจะเป็น หกสิบ ไง แล้วยังไงต่อ อ่ะ หนูก็มาดูคู่บน สังเกตตัวนี้ตัว Z ชัดเจนเลยนะ มุมตรงจุดมุมตัว Z เนี่ยนะ เราเรียกว่ามุมแย้งนะ ก็คือมุม X กับ มุมแย้งกันของเส้นขนานทั้งสองเส้นเนี่ย จะต้องมีขนาดที่เท่ากัน นั่นก็หมายความว่าถ้าไอ้ด้านล่างเนี่ย ด้านบนตรงนี้มันก็ต้องเป็น ยี่สิบ องศาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็สรุปจบตอบว่ามุม x จะมีขนาดเป็น ยี่สิบ องศา ไหม พอรู้ รู้ว่าแก้ยังไง แล้วเราก็แก้มันก็จะง่ายทันที เออ ประเด็นคือ เฮ้ย ไม่รู้แค่นั้นเองนะ เออ ถ้ารู้ว่าแก้ยังไงก็จะง่ายทันที ไม่แน่ใจว่าที่อื่นนะที่อื่นๆเขาจะสอนกันด้วยวิธีไหนแต่ถ้าเป็นเด็กๆครูก็จะสอนด้วยวิธีนะครูมองว่ามันก็ง่ายๆดีนะไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกยังไงทำยังไงนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งแนวหนึ่งสไตล์นะเป็นโจทย์ข้อนี้ สั้นๆเนาะเออก็คิดได้ เอาเป็นว่าแถมให้อีกหนึ่งข้อก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้อ่ะไปดูอีกข้อหนึ่ง ขอเลือกกันนะ ขอเป็นข้อนี้ ข้อนี้ก็จะเป็นแนวแนวสวนกุหลาบรังสิตอีกเหมือนกันนะเออ ได้มาจากไอตัวปฏิทินเอ่อการรับสมัครตรงท้ายนั่นนะก็พอช่วงฤดูการสอบก็จะมีผู้ปกครองหลายๆท่านส่งมาให้ครูนะ อ่ะทีนี้ ข้อนี้เขาบอกว่าจงพิจารณารูปต่อไปนี้ถ้าหากว่า เอ อี เส้นตรงนะ เอ อี ขนานกับเส้นตรง C ข้อนี้ก็ฮิตเหมือนกันแหละนะ สไตล์นี้เห็นไปออกข้อสอบที่นู่นที่นี่ที่นั่นมาค่อนข้างเยอะเลย เส้นตรงนะ เอ อี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี หรือบางทีอาจจะเรียกให้ถูกต้องคือส่วนของเส้นตรง ครูขอเหมารวมเลยแล้วกันนะเป็นเส้นตรงอ่ะเรียกกันง่ายๆ โจทย์ถามหาค่าของมุม บี ซี ดี นะ ไล่ให้ถูกนะ บี ซี ดี อยู่ไหน B C D แปลว่าโจทย์ถามหามุมนี้นะ ฟิกไว้ก่อนมุมนี้ ซี ดี โจทย์ถามว่ามุมนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ ทีนี้ วิธีการทำโจทย์ประเภทนี้นะ โจทย์สั่งว่าเส้นตรง เอ อี ขนานกับ ซี ดี ใช่ปะ เส้นตรง เอ อี A นี่แหละนะขนานกับ ซี ดี ปึ๊บ เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันขนานกัน สังเกต เวลาที่เราลากจากเส้นตรงเส้นนี้นะปึ๊บไป หาอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีการลากเชื่อมต่อมาและหักมุม เออโจทย์ประเภทนี้แหละชอบหักมุมหักที่ไหนหักที่จุดจุดหนึ่งจุดนั้นคือจุด B สำหรับข้อนี้นะ หักตรงนี้ หักที่จุด B เนี่ย วิธีการแก้เหมือนเมื่อกี้เลยนะอยากรู้มุมตรงนี้ เออมีเส้นตรงข้างบนกับข้างล่างมันขนานกันอยากจะแก้เหลือเกินข้อนี้อ่ะวิธีการแก้ก็ลาก เส้นตรงอีกหนึ่งเส้น ให้มันขนานกับของเดิมที่มีอยู่นะลากไปเลยนะของเดิม เอ อี นะขนานกับ ซี ดี ก็ลากให้มันขนานกับไอ้สองเส้นที่มี แล้วต้องลากให้มันผ่านจุดหักมุม ต้องลากให้หักนะ keyword มีสองอย่างหนึ่งลากให้ขนานกับที่มี สองลากแล้วให้มันไปผ่านไอ้จุดที่มันหักมุมตรงนั้น อ่ะลากไปปุ๊บ ได้เป็นเส้นหนึ่งเส้นนะ สมมุติว่าขนาน สมมติว่าขนานอะไรกันนะพอได้เป็นเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นที่เราบอกว่าเอ้ยขนานนะขนานก็ขนานนะแล้วยังไงต่อก็ใช้หลักการคุณสมบัติของเส้นขนานสามข้อที่ครูพูดเมื่อกี้นะคือมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบมุมแย้งต้องเท่ามุมภายในภายนอกข้างเดียวกันต้องเท่ากันมีแค่นี้เองครูก็เริ่มต้นนะไล่จากข้างบนมาบนข้างบนคือตรงนี้นะข้างบนคือตรงโซนด้านบนสามสิบนะสามสิบตัวที่หนึ่งร้อยสามสิบตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบนั่นก็หมายความว่าตรงนี้เนี่ยต้องเป็นห้าสิบเพราะอะไรมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบตรงนี้คือมุมภายในข้างเดียวสองตรงเนี้ยรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบข้างบนหนึ่งร้อยสามสิบล่างก็ต้องห้าสิบถ้าตรงนี้ห้าสิบนั่นแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าโจทย์กำหนดเริ่มต้นตรงนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบไอ้ตรงนี้ห้าสิบตรงนี้ก็ต้องยี่สิบพอได้ดังนี้ปุ๊บอ่ะไล่ไปโซนด้านล่างโซนด้านล่างปรากฏว่าลากเป็นรูปตัว Z ได้ปั๊บแสดงว่ามุมที่เกิดขึ้นตรงนี้เราเรียกว่ามุมแย้งสองมุมนี้นะถูกเรียกว่ามุมแย้งมุมแย้งของเส้นขนานต้องมีขนาดที่เท่ากันแปลว่าไอ้ไอ้นี่ก็ต้องยี่สิบด้วยเพราะฉะนั้นคำตอบมุมนี้คือยี่สิบองศาก็ตอบได้อีกข้อถ้ารู้รู้แก้ได้ก็ตอบได้นะแก้ได้ก็ตอบได้นะโอเคนะลองเอาไปฝึกใช้ฝึกทำกันดูโจทย์สไตล์นี้ออกข้อสอบบ่อยนะเออลองไปฝึกใช้ฝึกทำกันดูแต่เบื้องต้นจะใช้เก่งใช้เป็นแล้วก็จะทำโจทย์ได้เก่งทำโจทย์ได้แบบคล่องเนี่ยหลักการเรื่องเส้นขนานสามอย่างนี้ดูให้เป็นก่อนนะลองทบทวนดูอ่ะวันนี้ครูมาแนะแนววิธีการแก้ปัญหาโจทย์อย่างเดียวไม่ได้มาสรุปเนื้อหาให้ลองไปสรุปกันดูโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครูด้วยแล้วกันนะจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้มาดูกันต่อไปนะครับอ่ะโอเคครับงั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ